นอกจากนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีการหารือกับผู้แทนโรงเรียนเอกชนค่ะถึงมาตรการช่วยเหลือโรงเรียนเอกชนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านได้เป็นประธานการประชุมร่วมกับผู้แทนจากโรงเรียนเอกชนในระบบโรงเรียนเอกชนนอกระบบโรงเรียนนานาชาติและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยที่ประชุมนะคะได้มีการหารือถึงการวางแนวทางพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนเอกชนพร้อมกันนี้ยังได้รับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะในการจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกลุ่มโรงเรียนเอกชนค่ะ นอกจากนี้ยังมีการหารือถึงประเด็นต่างๆที่กระทรวงศึกษาธิการจะหาแนวทางช่วยเหลือโรงเรียนเอกชนได้บ้างในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้เนื่องจากโรงเรียนเอกชนยังมีภาระค่าใช้จ่ายประจำที่ยังต้องใช้จ่ายทุกวันค่ะรวมไปถึงผู้ปกครองบางส่วนก็สู้ค่าเทอมไม่ไหวนำเด็กย้ายที่เรียนไปเรียนในโรงเรียนรัฐแต่ขณะเดียวกันโรงเรียนก็เข้าใจถึงภาระรายได้ของผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดและพร้อมจะช่วยเหลือในการคืนค่าธรรมเนียมที่ไม่ได้มีการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้ปกครอง อย่างไรก็ตามค่ะกระทรวงศึกษาธิการจะหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อใช้มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำโดยหาแหล่งเงินกู้เช่นธนาคารต่างๆมาให้โรงเรียนเอกชนที่ประสบปัญหาได้กู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยต่ำและวงเงินสูงขึ้นเพียงพอต่อการใช้จ่ายเพื่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนในส่วนของการบริหารกิจการโรงเรียน ทั้งนี้โรงเรียนเอกชนนะคะก็พร้อมสนับสนุนแพลตฟอร์มการเรียนรู้ให้แก่โรงเรียนรัฐได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอีกด้วยค่ะ